วันนี้วันแห่งการรับพัสดุค่ะทุกคน นี่มาแล้ว2กล่องนะคะ จากที่ต่างๆ คือว่ามาดามอยากจะกินข้าวต้มกุ้ยนะคะ อยากกินกาน่าฉ่ายเห็ดหอม ทีนี้ก็พยายามหามองหาลูกสมอนะคะ ลูกสมอสดตอนนี้ไม่มีขายเลยในเว็บไซต์นะคะ ในออนไลน์ก็สั่งเจ้าของสวนเขาไว้ แต่ว่าที่ดูมันก็จะมีประเภทอบชะเอมอะไรเงี้ยหวานๆนะ มาดามก็ว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์นะคะ ทีนี้ก็เลยได้มาแล้ว มันมีอยู่เจ้าหนึ่ง มันเป็นสมอดอง ก็พอได้ใช้อยู่ แต่ไม่เคยสั่งนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเค็มไหม ความเปรี้ยวความฝาดจะยังอยู่ไหมนะ ต้องลอง ส่วนกล่องที่2แกะออกมาแล้วนะ ยังไม่ได้เอาออกมาเลย เป็นใบปอสดนะคะ ใบปออ่อนต้มค่ะทุกคน ว้าว นี่1 กิโลค่ะทุกคน 1 กิโลค่ะ ยังสดๆอยู่เลย แล้วก็อ่อนจริงนะ อ่อนจริง 1 กิโล150 บาท สั่งมาจากเว็บสีส้ม นี่ ว้าว มาดามจะเอาทำผัดใบปอ ทำผัดใบปอหัวไชโป๊อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เหลือก็จะเก็บแพ็คเข้าช่องฟรีซไว้ เก็บไว้ใช้ได้อีกนานๆนะคะ ไข่เค็มก็ดองไว้แล้ว กาน่าฉ่ายก็จะทำแล้ว กุ้งแห้งก็มีอีกเพียบแล้ว เมนูข้าวต้มกุ้ยต้องมาค่ะทุกคน วันก่อนไปหาซื้อใบปอสดในตลาด ใบปอแห้งในตลาดสดสตูลนี่ไม่มีขายเลยนะคะทุกคน แม่ค้าบอกว่าต้องไปซื้อที่หาดใหญ่นะคะ ขับรถไปกลับ200 กิโลเพื่อการนี้ก็คงไม่คุ้มนะคะ ยอมนะคะ สั่งออนไลน์สะดวกสุด ใบปอผัดนะคะ หัวไชโป๊ใบปอผัดไม่รู้แหละ เดี๋ยวหาเมนูทำแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปหาผักกาดดองมานะคะ จะมาทำกาน่าฉ่ายเห็ดหอมค่ะทุกคน จะต้มไว้เลยกาน่าฉ่ายเห็ดหอม แล้วคิดว่าจะต้มแล้วพาไปฝากคุณย่านะคะ คุณแม่สามีด้วย เอาทำข้าวต้มกุ้ยให้ท่านกินอร่อยๆนะคะ เป็นลูกสะใภ้ที่ดีมาก เดี๋ยวตามไปชิมกับมาดามนะคะทุกคน วัตถุดิบสำหรับกาน่าฉ่ายพร้อมแล้วค่ะ วันซืนสั่งซื้อลูกสมอกับใบปอต้มมาใช่ไหมคะทุกคน เมื่อวานไปช็อปที่ห้างค้าส่งนะคะ เตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบสำหรับกาน่าฉ่ายเพิ่มไง เรามีสมอแล้ว แต่เรายังไม่มีนะคะ ผักกาดดองนะคะ มาดามไปซื้อผักกาดดองมาเอาทั้งที่สับที่หั่นแล้วกับไอ้ที่ยังไม่หั่น แล้วก็นี่เห็ดหอมนะคะ ดอกเล็กจะใส่ให้เยอะเลยคอยดูสำหรับกาน่าฉ่ายนะคะ ส่วนใบปอผัดหัวไชโป๊ใบปอสดนะคะ ใบปอสดกับหัวไชโป๊มีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วนะคะ ของแม่กิมฮวยแบบหั่นเต๋ากับแบบฝอยก็มีจัดไปเลยค่ะ ดังที่ตั้งใจ